สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม NAE THACHAKORN สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีซ่อนไฟล์รูปภาพและไฟล์วิดีโอไว้ในแอปโทรศัพท์นั่นเองนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store หลังจากนั้นแตะไปที่ช่องค้นหา แล้วพิมพ์คำว่า Dialer Vault Hide D I A L E R เว้นวรรค V A U L T เว้นวรรค H I D E หลังจากนั้นกดค้นหาครับ ตัวแอปจะอยู่ด้านบนสุดแล้วนะครับ แตะเข้าไป นะครับ Dialer Vault Hide Photo Video ติดตั้งครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชมนะครับ อย่าเพิ่งไปทำอะไรนะครับนะฮะอย่าเพิ่งไปเปิด ให้คุณผู้ชมนะครับ แตะปุ่มโฮมออกจากหน้าจอนี้นะครับปึ๊บ แล้วไปดูในส่วนของรูปภาพและวิดีโอที่อยู่ในแกลเลอรี่นะครับผมแตะไปที่แกลเลอรี่ นะครับ ผมจะทำการซ่อนในส่วนของตรงนี้เป็นรูปปลานะครับ เป็นรูปภาพ ส่วนนี้จะเป็นวิดีโอนะครับ ผมจะทำการซ่อนรูปภาพและวิดีโอที่อยู่ในแกลเลอรี่นี่เองนะครับ วิธีการทำก็นะครับ ออกจากหน้าจอครับ กดปุ่มโฮมไป แล้วเข้าไปในส่วนของแอปที่เราโหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับหรือว่าติดตั้งมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือ Z Dialer นั่นเองนะครับ ที่เราโหลดมา ที่เราโหลดมาเมื่อสักครู่นะครับเราก็แตะเข้าที่แอปเลยครับ ปึ๊บ เมื่อมาถึงหน้านี้ด้านล่างครับ จะมีลูกศรชี้ไปด้านขวานะครับ ตรงปุ่มสีเทาตรงนี้เราก็แตะเลยครับ1ที2ที3ที นะครับ แล้วก็4ที นะครับ พอครบ4ทีแล้วมันจะขึ้นตัวหนังสือคำว่า let's do it นะครับ ที่เป็นแถบสีเขียวตรงนี้เราก็แตะเข้าไปครับ ปึ๊บ นะครับ หลังจากนั้นเราก็อนุญาตเลย แตะไปเลยอนุญาตปึ๊บ อนุญาตอีกปึ๊บ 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 หลังจากนั้นนะครับ ก็มาแตะที่ปุ่มสีเทาด้านขวาที่มีเครื่องหมายถูกนะครับ แตะอีกหนึ่งครั้งตรงนี้ปึ๊บ คราวนี้นะครับทางแอปจะให้เราตอบคำถามนะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษ ผมแนะนำให้คุณผู้ชมเลื่อนหาคำถามที่เราตอบง่ายๆนั่นเองนะครับเลื่อนไปปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ เลื่อนมาจนถึงตรงนี้ฮะ What is your city of birth หมายความว่า มันจะถามเราว่าคุณเกิดที่เมืองอะไรนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับนะฮะ What is your city of birth คุณเกิดที่เมืองอะไร เราก็แตะไปตรงที่ security answer นะครับ แตะตรงนี้เลยปุ๊บ แล้วก็ตอบเลย Thailand ง่ายๆ T H A I L A N D หลังจากนั้นก็เอาแป้นพิมพ์ลง แล้วเซฟเลยครับ ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นรหัสสำรองนั่นเองนะครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นตอบโอเค นี่ครับมันก็จะปรากฏแป้นนะครับแป้นการโทรนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ในที่นี้นะครับสามารถใช้งานได้ตามปกติคุณผู้ชมสามารถที่จะโทรหาใครก็ได้โดยใช้แป้นพิมพ์นี้ได้เลยนะครับคือพูดง่ายใช้งานได้ตามปกติเหมือนกับแป้นพิมพ์แอปโทรศัพท์ทั่วไปนั่นเองนะครับแต่ในที่นี้นะครับ คือเราจะทำการซ่อนรูปภาพและวิดีโอเนาะนะครับให้คุณผู้ชมใส่รหัส4ตัวด้วยกันนะครับมันจะบอกให้ใส่4ตัวเนี่ยรหัส4ตัวนะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกหมายเลขอะไรก็ได้นะครับ4ตัวนะครับผมยกตัวอย่างเป็น1 2 3 4นะครับ1 2 3 4หลังจากนั้นแตะโทรออกครับปุ่มสีเขียวปึ๊บ โอเคยืนยันอีกครั้งครับหมายเลขเดิมเลย1 2 3 4หลังจากนั้นแตะโทรออกนะครับปุ่มสีเขียวปึ๊บ ตรงนี้จะเป็นโฆษณานะครับเราก็ปิดไปปึ๊บ หลังจากนั้นนะมันขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ instruction อะไรประมาณนี้แล้วก็ตอบโอเคครับด้านล่าง ปึ๊บ ก็จะเข้ามาสู่หน้าแอปแล้วนะครับด้านบนซ้ายมือตรงนี้จะเป็น image ก็คือรูปภาพ ตรงนี้นะครับวิดีโอก็จะเป็นนะครับเป็นวิดีโอนั่นเองนะครับนะสังเกตจะมี0 item 0 item นะครับ เราเลือกในส่วนของ image หรือว่ารูปภาพก่อนนะครับจะทำการซ่อน image หรือว่ารูปภาพก็แตะตรงนี้เลย image ปุ๊บ หลังจากนั้นแตะเครื่องหมายบวกที่เป็นปุ่มสีเขียวด้านล่างขวามือปุ๊บ หลังจากนั้นก็แตะที่ add image ครับด้านบนสุดเลยตรงนี้ add image ปุ๊บ ก็จะปรากฏนะครับในส่วนของรูปภาพที่เราเตรียมเอาไว้ก็คือรูปปลานั่นเองนะครับเราก็แตะรูปปลาเลยปุ๊บ นะครับเราก็แตะรูปปลาอีกหนึ่งครั้งปุ๊บ มันจะเป็นปุ่มสีแดงและมีเครื่องหมายถูกอยู่ด้านในนะครับ นะฮะพอขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับเราก็แตะคำว่า done ด้านบนขวามือครับ done ปุ๊บ รอสักครู่ครับกำลังประมวลผลอยู่นะครับโอเคตรงนี้จะเป็นโฆษณาเราก็ปิดไปเลยครับคุณผู้ชม นะฮะปิดไปเลย นะครับเมื่อขึ้นลักษณะ successfully hide one image ก็คือนะได้ทำการซ่อนเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็แตะไอ้เครื่องหมายกากบาทตรงนี้เลยครับ นี่ครับมาแล้วนะครับรูปภาพที่เราซ่อนนะครับแตะเข้าไปดู โอเคเป็นโฆษณาอีกแล้วนะครับของฟรีย่อมมีโฆษณาคุณผู้ชมนะฮะรูปปลานะครับ โอเคในส่วนของรูปภาพเราก็ได้แล้วนะครับเราก็ back กลับออกไปนะครับ back ไป นะครับ back อีก เพื่อที่จะทำการนะครับซ่อนในส่วนของวิดีโออีกนะครับนะตรงนี้ image นะครับมี one item แล้วคือหนึ่งรูปนั่นเองนะครับต่อไปวิดีโอตอนนี้มัน0 item อยู่แตะไปที่วิดีโอ แล้วแตะที่เครื่องหมายบวกครับด้านล่างขวามือปุ่มสีเขียวปุ๊บ แล้วแตะที่ add วิดีโอครับอันที่2เนี่ย add วิดีโอปุ๊บ โอเคนะครับแล้วก็แตะที่วิดีโอที่เราเตรียมเอาไว้ได้เลยนะครับคุณผู้ชม ปุ๊บ แล้วแตะอีกหนึ่งครั้งครับ ปุ๊บ มันก็จะมีปุ่มสีแดงแล้วเครื่องหมายถูกอยู่ด้านในเช่นกันนะครับต่อไปก็แตะคำว่า done ด้านบนขวามือครับปุ๊บ ต่อสักครู่ครับกำลังเขาเรียกว่า processing หรือว่ากำลังประมวลผลอยู่โอเคในส่วนนี้โฆษณาก็ปิดครับ ปึ๊บ โอเคนะครับ successfully hide one video ก็ทำการประมวลผลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็แตะเครื่องหมายกากบาทปึ๊บ นี่มาแล้วครับคุณผู้ชมแตะเพื่อเข้าไปดูปึ๊บ นะครับ Open เปิดโดยเครื่องเล่นวิดีโอ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ซ่อนไฟล์วิดีโอมาใส่ในส่วนของแอปโทรศัพท์เสร็จเรียบร้อยแล้วโอเค back ออกไปนะครับ back ออกไป ปึ๊บ นะครับมันจะเข้ามาสู่หน้าตาของโฆษณานะครับให้คุณผู้ชมมาแตะด้านบนครับแตะที่แอปโทรศัพท์นะครับผมที่เราโหลดมานะครับแตะไปเลย นี่ครับหน้าตาของแอปโทรศัพท์นะครับมันจะขึ้นลักษณะแบบนี้โอเคนะครับเรากดปุ่มโฮมออกไปเลยนะครับ เราทำการซ่อนในส่วนของ ไฟล์รูปภาพและไฟล์วิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ไปดูในส่วนของ แอป แกลเลอรี่ดูซิว่ารูปภาพและวิดีโอยังอยู่ไหมครับแล้วก็แตะที่แกลเลอรี่ครับ ก็จะไม่มีแล้วนะครับคือเราทำการซ่อนไปแล้วนั่นเองคุณผู้ชมจะไม่มีในส่วนของรูปภาพและวิดีโอในแกลเลอรี่แล้วนะครับโอเคกดปุ่มโฮมออกไปปุ๊บ แล้วเข้าไปดูในส่วนของแอปโทรศัพท์ที่เราโหลดมานะครับก็คือ Z Dialer นะครับแตะเข้าไป นะครับเช่นกันครับมันจะเป็นโฆษณาให้แตะด้านบนนะครับปึ๊บ ใส่รหัสที่เราตั้งเอาไว้ก็คือ1234นะครับ ใส่รหัสถ้าเกิดเราใส่รหัสตัวอื่นมันจะไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้นะครับคุณผู้ชม พอ1 2 4 1 2 3 4เสร็จก็กดโทรออกปึ๊บ มันก็จะเข้ามาในส่วนของนะครับ รูปภาพและวิดีโอที่เราซ่อนเอาไว้นั่นเองโอเคเดี๋ยว back ก่อน นะครับไปดูภาพรวมก่อนโอเคนะครับ โอเค Image เราซ่อนแล้ววิดีโอเราซ่อนแล้วต่อไปถ้าเกิดเราอยากเอาออกไปใส่ในส่วนของแกลเลอรี่เหมือนเดิมล่ะทำยังไงแตะที่ Image ครับคุณผู้ชม ปึ๊บ หลังจากนั้นแตะที่รูปภาพได้เลยครับ ปึ๊บ มันจะมีโฆษณานะครับคุณผู้ชมแตะกากบาททิ้งไป นะครับเวลาจะเอารูปภาพคืนไปยังแกลเลอรี่นะครับแตะที่รูปดวงตานะครับหรือว่า unhide ตรงนี้ นะครับรูปดวงตาตรงนี้ครับผมคุณผู้ชมแตะไปเลย ปึ๊บ รอสักครู่ครับนี่ครับหายไปแล้วนะครับคุณผู้ชมเรียบร้อยตอนนี้รูปภาพก็กลับไปสู่แกลเลอรี่เหมือนเดิมแล้วนะครับจะไม่อยู่บนแอปโทรศัพท์แล้วนะครับต่อไปไปดูในส่วนของวิดีโอนะครับคุณผู้ชม นะครับก็ back กลับไป แล้วก็แตะไปที่วิดีโอครับแตะไปที่วิดีโอปึ๊บ นะครับแล้วก็นะครับแตะที่วิดีโอนะครับที่เราจะเอาคืนมายังแกลเลอรี่ครับปึ๊บ นี่ครับ unhide ที่มีรูปดวงตานะครับ unhide แล้วก็แตะเลยปึ๊บ รอสักครู่ครับนะฮะ โอเคนะครับมันขึ้นโฆษณาแบบนี้แสดงว่านะครับได้ทำการนะครับเอาคืนไปยังแกลเลอรี่เสร็จเรียบร้อยเลยครับกากบาททิ้งไปสำหรับโฆษณานะครับผมกากบาทนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับเอาโอเคคราวนี้เราออกไปเลยกดปุ่ม Home ไปดูในส่วนของ แกลเลอรี่ว่า รูปภาพและวิดีโอคืนมาหรือยังนะครับปึ๊บ นี่ครับกลับมาแล้วเห็นไหมครับรูปภาพและวิดีโอก็กลับมายังแกลเลอรี่เหมือนเดิมแล้วนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือวิธีการซ่อนไฟล์รูปภาพและซ่อนไฟล์วิดีโอไว้ในแอปโทรศัพท์นั่นเองฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผม NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ